สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะครับผม วันนี้ Lady Channel นะมีสวนมะม่วง มาเสิร์ฟนะสี่ไร่ห้าสิบตารางวาแปลงนี้อยู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแบบเร็วๆเลยละกันนะกระชับกระชับนะ เอาเอาแบบตรงๆเลยเข้าใจง่ายกระชับกระชับเลยแปลงนี้คือติดคลองนะติดคลองย่อยนะเป็นคลองปูนคลองย่อยคลองย่อยเนี่ยมันจะลากยาวลากยาวมาตั้งแต่ตรงเนี้ย ไอ้ดินตรงเนี้ยคือเขาถมนะเขาถมคลองวางท่อนะวางท่อแล้วถมทำเป็นทางเข้าสะดวกสบาย ให้คนให้คนอ่าให้ให้เจ้าของเขาเข้าสะดวกสบายเนี่ยเขาทำเผื่อไว้แล้วนะครับผมนะคลองมันก็จะลากยาวตรงนู้นเลย มันจะชนกับคลองชลประทานใหญ่นะจะไปชนกับคลองชลประทานใหญ่เนี่ยประมาณ ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยจะมีถนนเลียบคลองชลประทานใหญ่ตรงนั้นน่ะ นะน้ำตรงนี้คือโอเคเลยคลองชลประทานใหญ่ตรงนี้กำลังขุดลอกดาดปูนอยู่ นะถือว่าโอเคแปลงนี้มีน้ำมีไฟนะเนี่ยเห็นไหมเห็นเสาไฟไหม ลากผ่านมา เนี่ยลากผ่านมาตามแนวนี้เลยนะ นี่ให้ดูเราออกไปตรงนี้ นะเราออกไปตรงนี้ ออกไปตรงนี้สองร้อยเมตรถึงถนนลาดยางแล้วเนี่ยที่ที่รถมันวิ่งอ่ะ เห็นไหม เห็นรถวิ่งไหมน่ะนั่นน่ะเป็นแนวถนนลาดยาง เนี่ยสองร้อยเมตรถึงถนนลาดยางเลย อ่าแล้วแปลงนี้แปลงนี้แปลง แปลงนี้มันมีคนซื้อไปแล้วเราไถต้นไม้ออกหมดเลยแต่ทีนี้เขาจะทำเป็นคาเฟ่เป็นสวนอาหารเป็นสวนอาหารนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสไงเขาตัดต้นไม้ออกหมดเลยเพราะว่าแปลงนี้มันติดลาดยางใช่ไหมทำเลมันโอเคนะ สะดวกสบายนะลาดยางด้านหน้าน่ะใหญ่กว้างรถวิ่งเยอะนะครับผมบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นทุ่งนานะครับผมด้านหน้าเป็นทุ่งนา บรรยากาศแบบนี้เลยนะแต่ว่ามีเสาไฟนะมีเพื่อนบ้านให้ดูให้ดู ลากยาวไปเนี่ยนี่มีบ้านคน เนี่ยมันก็เป็นแหล่งบ้านคนนะมีประมาณสักสามสี่หลังตรงนี้เนาะ ก็โอเคนะครับผมไม่เหงา อ่าไม่เหงาแล้วก็ไม่ไม่ไม่วุ่นวายโวกเวกนะ คือยิ่งยิ่งบ้านเยอะยิ่งคนเยอะก็ต้องปัญหาเยอะใช่ไหมบางคนจะเข้าใจเป็นคนกรุงเทพนะครับผมแปลงนี้เป็นมะม่วงหมดนะ เป็นมะม่วงทั้งหมดเลย เนี่ย มะม่วงทั้งหมดเลย ขอบเขตให้ดูก่อน นี่ให้ดูเสา ให้ดูเสาเสาตรงนี้นะ นี่เขาขุดเบิดไว้แล้ว เขาขุดเบิดไว้แล้วเสาตรงเนี้ย ยิงลงไปเนี่ยเป็นด้านลึกนะเป็นด้านลึก เป็นด้านลึก ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะ ลึกมาหนึ่งร้อยหกสิบเมตรหน้ากว้างเนี่ยจากเสาเนี้ยยิงยาวไปตรงนู้นเลยต้นมะม่วงเนี่ยใช่หมดเลยนะใช่หมดเลยมันอยู่ขอบตรงนู้นนะประมาณห้าสิบเมตรนะห้าสิบห้าเมตรเนี่ยประมาณนี้แปลงนี้พันมะม่วงพันมันเดือนเก้าพูดตรงๆราคามันไม่ได้แพงมากราคาไม่ได้ดีมากถ้าใครไม่ได้ซีเรียสผมบอกแล้วว่า ให้ดูทำเลแล้วกันนะให้ดูทำเลเนี่ยก็อย่างที่บอกกับแปลงนี้ติดติดคลองน้ำนะมีน้ำอ่ะมีน้ำอ่ะพูดตรงๆมีน้ำนะมีน้ำมีไฟฟ้ามีประปานะถ้าไม่ได้ซีเรียสจะไถต้นมะม่วงออกสักบางส่วนปลูกบ้านก็ถือว่าเป็นเป็นบ้านที่มีวิวดีนะทำเลดีเพราะด้านข้างตรงนั้นอ่ะ ด้านข้างตรงนั้นอ่ะเป็นนา นะจะเห็นวิวเขาเล็กๆนะนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่ะนี่จะเห็นวิวเขาเล็กๆตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นเป็นอำเภออู่ทองนะ ตรงนั้นเป็นอำเภออู่ทองอ่ะเห็นเขาเล็กๆเลยถ้าไปปลูกบ้านฝั่งนั้นก็จะได้วิวเขานะโอเคเลยวิวเขาเล็กๆแล้วด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นวิวทุ่งนาแบบเนี้ย วิวทุ่งนาแบบเนี้ย เนี่ย ให้ดูเนี่ยมันจะเป็นวิวทุ่งนาแบบเนี้ย อ่าก็เขียวๆกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นกลิ่นของหญ้ากลิ่นของกลิ่นของต้นข้าวเนี่ย ถ้า มันข้อเสียอย่างหนึ่งนะถ้าวิดีโอมันได้กลิ่นได้มันก็ <laughs> ผมก็จะ มันก็จะดีกว่านี้นะผมก็อยากให้ทุกคนได้กลิ่นตามที่ผมได้เนาะมันก็คืออารมณ์มันคือฟินเลยแหละบรรยากาศอะดูดู ให้ดูลมก็จะมีปล่อยๆมีปล่อยๆบ้างเดี๋ยวมีตลอดนะเนี่ยบรรยากาศของบ้านนอกเรานะอ่า ถ้าใครมองว่าจะปลูกบ้านผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยอย่างที่บอกนะออกไปสองร้อยเมตรถึงถนนลาดยางแล้ว ทางนี้เลี้ยวซ้ายไปสองกิโลถึงถนนสี่เลนเส้นสามสองสอง อูยาดอนเจดีนะถ้าใครมาจากกรุงเทพเนี่ยสบายนะถ้าใครมาจากกรุงเทพสบายเราวิ่งเส้นเอ่อสามสี่ศูนย์ใช่ไหมที่ลงมาจากสะพานกาญจนาภิเษกสามสี่ศูนย์นะบางบัวทองสุพรรณน่ะ เราวิ่งบางบัวทองสุพรรณมาปุ๊บ เราก็จะมาเอ่อเบี่ยงออกเลี่ยงเมืองสุพรรณใช่ไหมแล้วแล้วเราก็จะมาเข้าอู่ยาดอนเจดีนี่แหละ นะก็คือสรุปอ่ะมาจากกรุงเทพเนี่ยเราตรงสี่เลนมาตลอดเลยนะ เนี่ยตรงสี่เลนมาตลอดแล้วเลี้ยวเลี้ยวจากสี่เลนเนี่ยสองกิโล ปุ๊บถึงแปลงเลย อ่าอ่าแปลงนี้คือเดินทางง่ายนะ หรือจะมาอีกทางนึงอย่างที่บอกนะเลี้ยวซ้ายไปสี่เลน นะเลี้ยวซ้ายไปสี่เลนเลี้ยวขวาก็ไปสี่เลนเส้นเดียวกันนะแต่อันนี้จะไกลหน่อยเลี้ยวขวาไปสี่เลนสี่กิโลนะจะผ่านถนนเลียบคลองชลประทานอ่ะที่ผมบอกว่าด้านหน้าแปลงเนี่ยมันมีคลองเล็กใช่ไหมที่มันไปเชื่อมเชื่อมกับคลองชลประทานนั่นแหละมันเป็นถนนเลียบคลองชลประทานใหญ่ นะสี่กิโลไปถึงตลาดท่าเสด็จเลย นะตลาดท่าเสด็จเนี่ยมันจะไปโผล่ตรงข้ามบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะอ่าตลาดท่าเสด็จก็เป็นสี่เลนเหมือนกันนะตรงนั้นก็มีครบหมดทุกอย่างอ่ะเซเว่น ซีเจ ไปอีกนิดเดียวก็เป็นตัวเมืองสุพรรณแล้วอ่ะนะห่างจากตัวเมืองสุพรรณเนี่ยประมาณสักยี่สิบโลเท่านั้นเองบิ๊กซีวัดป่าเลไลเนี่ยประมาณยี่สิบโล นะ โลตัสโรบินสันเนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าโลประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศดีนะนี่เห็นไหมอย่างที่บอกอะ ทุ่งข้าวนา วิวเขาปลายๆมีชุมชน อ่า เนี่ยก็ลองดูเป็นตัวเลือกวันนี้ พามานำเสนอแบบ ไวๆเลยนะ ไม่ไม่เว่นเวอร์มาก ให้ดูถ้าใครชอบทำเลก็ลองดูครับผมแปลงนี้สี่ไร่ห้าสิบตารางวา สระแก้ว อำเภอเมืองสุพรรณบุรียกแปลงสองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผมโฉนดคุดแดงนะโฉนดคุดแดง พร้อมโอนได้เลยนะครับผม อ่ะถ้าใครชอบทำเลนะ ก็ ก็โอเคเลยแต่ถ้าใครชอบสวนก็ได้นะครับผม อ่าลองดูนะครับผมแปลงนี้สวยๆ